ครับ สำหรับผมเป็นอย่างนี้นะคนอื่นผมไม่รู้นะครับผม อ่ะดูกันครับสำหรับสิบหมุนตอนนี้อยู่ที่คูณสิบ เรียกว่าคูณสิบได้ไหม โอ้โหเพิ่มคูณอย่างเดียวเลย ให้ใช้บ้างนะไม่ใช่เพิ่มมาแล้วไม่ได้ใช้นะ โอ้โหขยันเพิ่มด้วย ตอนนี้คือถ้าโดนห้าแถวนี้ผมบอกเลยว่าจุกๆนะถ้ามีสักลายที่แตกห้าแถวเนี่ยบอกเลยจุกๆก็ถ้ารวมก็สามสิบสองนะครับผมคูณตอนนี้ โอเคฝั่งซ้ายคูณยี่สิบสองนะครับ ยังไง ต่อไหม โอ้โหรางวัลก็โตไปก่อนนะครับผมดอกนี้ อ่ะผมข้ามให้ละกัน สองพันหกร้อยสี่สิบ โบนัสเกมรอบนี้คือ สี่พัน นะครับผมก็ตามเป้าของเราแล้วนะในสี่หมุนนะครับ ยังไง แถมหน่อยแถมทิปหน่อย แถมหน่อยเว้ย แถมหน่อยหนึ่งหมุน ไม่มีแถมเลยครั้งสุดท้าย แถมไหมอ่ะ โอ้โหแม่งยิงคูณอย่างเดียวเลยนะครับผม ยิงคูณอย่างเดียวเลยแต่ไม่แถมให้เราเลยนะครับ